สวัสดีครับ ผมอาจารย์พัฒน์สำหรับ DMTC นั้นเป็นชื่อที่ย่อมาจากศูนย์ดิจิทัลมีเดียและเทคโนโลยีของคณะ ICT มหาวิทยาลัยศิลปากรครับ หน้าที่ก็คือจะส่งเสริมทางด้านการเรียนการสอนทั้งออฟไลน์และออนไลน์เลย ให้กับนักเรียนนักศึกษาในคณะของเราเองในมหาวิทยาลัยของเราเอง แล้วก็จะเป็นให้กับผู้ที่สนใจทั่วไปด้วยครับ มีทั้งคอร์สระยะสั้น ระยะยาว มีกิจกรรม มีการสัมมนา แล้วก็จะมีอื่นๆอีกที่แวดล้อมอยู่ในศูนย์นี้นะครับ แก่นของเรานั้นเป็นการใช้ศิลปะเป็นพื้นฐานนะครับ แล้วก็มาเสริมด้วยเทคโนโลยี ในช่อง DMTC นั้นผมก็จะพยายามใช้เป็นพื้นที่เล่าเรื่องราวของคณะ ICT ของพวกเรา แล้วก็ให้กับนักเรียนนักศึกษาที่สนใจบุคคลทั่วไปได้รู้ในวงการนี้ด้วยครับ แอนิเมชัน วงการศิลปะ วงการเทคโนโลยี และอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นศิลปะ และเป็นเทคโนโลยีด้วยเนี่ย ผมจะพยายามนำเสนอให้ดีที่สุดนะครับ โดยแวดล้อมไปด้วยบรรยากาศของศิลปากร สำหรับพี่ๆน้องๆ ICT ศิลปากรทุกท่านนะครับ ถ้าได้เห็นคลิปนี้ ผมก็ขอบคุณมากเลย แล้วก็ในอนาคตอันใกล้นี้ อยากจะ connect ไปถึงทุกๆคนนะครับ ถ้าเป็นศิษย์ปัจจุบัน ผมก็อาจจะมีโอกาสได้ไปสอนในคลาส ถ้าเป็นศิษย์เก่า ก็ขอโอกาสให้ผมได้เข้าไปทำความรู้จักกัน เผื่อว่าเราจะสามารถแบ่งปันแชร์ข้อมูล แล้วก็ช่วยกันสร้างสรรค์เป็น community ของเราขึ้นมานะครับ จากศูนย์นี้เป็นจุดเริ่มต้น ICT ศิลปากรก็จะได้มีความแข็งแกร่ง และเราก็จะได้รู้จักกันทั้งรุ่นพี่รุ่นน้อง บรรยากาศเดิมๆ ในยุคที่ผมได้เรียนอยู่ทั้งที่เพชรบุรี ทั้งที่กรุงเทพ แล้วก็ที่อื่นๆ ไม่ว่าที่ไหนก็ตามนะครับ ศิลปากรเองเนี่ยมีความใกล้ชิดกัน รุ่นพี่รุ่นน้อง ถ้าเราเจอกันแล้วบอกว่ามาจากศิลปากรเนี่ย เราจะคุยกันอย่างถูกคอแล้วก็รู้จักกันอย่างรวดเร็วเลย ผมอยากให้เกิดบรรยากาศแบบนั้นขึ้นที่ศูนย์นี้ด้วยนะครับ ก็จะพยายามมีกิจกรรม มีการสัมมนาให้รุ่นพี่รุ่นน้องได้มาเจอกัน ถ้าใครเป็นเจ้าของกิจการ ใครเป็นศิลปิน หรือว่าใครทำอะไรอยู่เนี่ย อาจจะคอมเมนต์หรือว่าติดต่อมา หรือเดี๋ยวผมลองติดต่อไป แล้วเราอาจจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับ และสำหรับบุคคลทั่วไปน้องๆนักเรียนนักศึกษา ก็ไม่จำเป็นนะครับว่าเราจะต้องเรียนที่ศิลปากรไหม ในศูนย์นี้เองเนี่ยจะพยายามช่วยส่งเสริมทางด้านการเรียนการสอน เพราะว่านอกจากผมจะรับผิดชอบ DMTC นี้แล้ว ผมก็จะมีโรงเรียนออนไลน์ที่ทำมาก่อนหน้านี้ด้วยครับ แล้วก็มีการทำงานอื่นๆในโซนอื่นด้วย สิ่งที่ผมต้องการที่สุดเลยก็คืออยากจะช่วยส่งเสริมวงการของเรา ทรี ดี Animation Graphic Design งานออกแบบ งานศิลปะ ให้มีความยั่งยืน ความยั่งยืนนั้นก็คือศิลปินและคนทำงาน มีอาชีพที่มั่นคง แล้วก็มีรายได้ที่แน่นอน แล้วก็อยู่ได้ในโลกที่เปลี่ยนไปครับ ศิลปะและเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่คู่กันนะครับ ยิ่งในยุคปัจจุบันด้วย เทคโนโลยีพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว เราจะเห็นเลยว่าศิลปะอย่างเดียวอาจจะยากหน่อย แต่ถ้าเรามีพื้นฐานศิลปะที่แน่นมากเพียงพอ เรามีทักษะมี skill ทางด้านศิลปะที่ครอบคลุม และต่อยอดด้วยเทคโนโลยีเนี่ย เราจะสามารถสร้างอาชีพใหม่ๆขึ้นมาได้ครับ ปัจจุบันนั้นคนหนึ่งคนไม่จำเป็นต้องทำอาชีพเดียวแล้ว เราจะสามารถทำหลายๆอาชีพได้ ศิลปินสามารถจะมีหลายอาชีพได้ ก็ต้องใช้เทคโนโลยีนั่นแหละครับมาช่วย ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ทุกท่านในคณะนะครับ ที่ไว้วางใจให้ผมได้มาช่วยดูแลในส่วนนี้ ตั้งแต่วันแรกเลยที่ผมรู้ตัวว่าเป็นนักเรียนคนหนึ่งที่ติด ไอ ซี ที ศิลปากรเนี่ย ผมก็รู้สึกดีใจมากครับ แล้วก็คิดไว้เลยว่าสักวันหนึ่งอยากจะช่วยสร้างชื่อเสียงให้กับคณะของเราให้กับมหาวิทยาลัยศิลปากรของเรา ผมก็จะพยายามใช้ DMTC ศูนย์นี้จะจัดการเรียนการสอนเป็นหลัก แล้วก็จะพยายามช่วยเผยแพร่แนวคิดทางด้านศิลปะและเทคโนโลยีเนี่ยให้บุคคลทั่วไปด้วยนะครับ แล้วก็จะพยายามทำให้พี่น้องศิลปากรเนี่ยมีความแข็งแกร่งใกล้ชิดกันมากขึ้น ขอบคุณสำหรับการรับชมในคลิปแรกนี้ของ DMTC นะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดๆไป